อันนี้คือสูตรเด้สูตรของผมเอง
สูตรจั่งใดครับ
สูตรแบบปรุงแบบพอดีเราก็คั่นให้เขาเลย
อา
เป็นสมข้ามือครับ
น้ำปลาเท่าใด
แล้วแต่อารมณ์เด้อบัดนี้
แน่ นี่ว่าแล้วแต่อารมณ์
บ่แม่นครับคืออย่าเฮ็ดเข้มหลายคันเฮามักโดน แต่ว่าคันเฮามักบ่โดนเฮ็ดเข้มนิดนึงมันสิเข้าบ่เข้าเนื้อบ่ทัน
อืม อืม
อันนี้คันเฮาคั่นสมข้ามือปึ๊บมันเข้าเนื้อแล้ว พอดีเฮาไปตากนี่
แดดเดียวได้บ่
แดดเดียวเลยครับ
อืม
แดดเดียวพอดีคันสองแดดสิกรอบแน่
อืม
คันสามแดดนี่หักในครับ
ลูกสาวรักมักมักลูกสาวเราก็ได้แดดเดียวนี่หอมหอมเนาะ
ซิมบ่ครับเอาซิมได้
<laughs> สูตรเรามีหยังแหน่ก่ออาเบ้รสดีติ
บ่มีหยังหลายดอก
บอกแหน่ฮะ
แต่มีแค่ผงนัวนิดนึงบ่ใส่หลายดอกแต่มีรสดีเนาะรสดีน้อยนึงกับ
เออ ผงนัวผงนัวครับรสดี รสดีหน่อยหนึ่ง
รสดีประมาณ1ส่วน
อืม แซ่บแซ่บเด้ครับถูกใจอีหลี
หลักๆซีอิ๊วขาวส่วนมากซีอิ๊วขาวสิแซ่บ
อ๋อซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวครับ
ตามความเหมาะสมแม่นบ่
แม่นครับตามความเหมาะสม
อืม
สูตรนี้มันตวงบ่ได้เพราะว่า เฮาบ่ได้เฮ็ดขายนะเฮาเฮ็ดกินเอง
เอาอัน
เฮ็ด
เอาไปให้ลูกสาวตินี่เฮ็ดให้ลูกสาวติ
ให้ลูกเมียเฮ็ดให้พี่น้องกินครับบ่ได้เฮ็ดขายก็เลยเฮ็ดตามส่ำนี้ล่ะคันเฮ็ดหม้อใหญ่บ่แซ่บเฮ็ดบ่เป็น
<laughs> อ๋อเฮ็ดส่ำนี้พอขายเนาะ
ครับเฮ็ดส่ำนี้พอ
โอ้ก็เฮ็ดส่ำนี้ขายมื้อหนึ่งก็ได้หลายเด้อาเบ้
โอ้มันก็
อืม
บ่แม่นเด้มันเมีย
เตี้ยโอ้เมียคันเฮ็ดเรือนก็
นี่คันเข้าคั้นเข้าเนื้อจังซี่
อืมเราเฮ็ดเบิ่ง
กินโอเคได้ใส่กระเทียมนำดับกลิ่น
อืม
คันอยากให้ แบบรสชาติแบบนี้ก็คือข้าวเหนียวใส่ข้าวเหนียวบ่
อันนี้หยังเกาะครับอันนี้หยังเกาะ อันนี้บักพร้าวติ
อันนี้ซอยจุบักพร้าวครับ
ซอยจุ๊บักพร้าว
แก้วบักพร้าวอันนี้ก้อย
อันนี้ดิบ ก้อย
เสือครับ
ก้อยเสือพะนะละว่า ก้อยเสือบ่แม่นก้อยเนื้อเด้ก้อยเสือ
เนื้อเสือครับเนื้อ
อืม อืมผม
อันนี้มันอาจจะจืดแน่ก็เลยสิเพิ่มน้ำปลาหน่อยนึงมั้งหั่น
แล้ว คือ
เพราะว่ารสดีไอ้ซีอิ๊วขาวเขาบ่มี
รู้สึก อ๋อ
ก็เลยเอาน้ำปลาแทนน้ำปลานี่เข้มคักเข้มแน่เด้
อืม
อย่าใส่หลายเด้อใส่หลายเข้มหลายใส่หน่อยเข้มหน่อย
อืม อันนี้ลุงโชติเฮ็ดหยัง
นี่ลาบเสือครับลาบ
ลาบสุกกันบ่นี่โอ้ยสุกแล้วเด้นี่อันนี้ก็
ลาบซุปเสือ ซุปแล้วครับ
หอมหอม
เอาพี่มาใส่แดดใส่แดดใส่แดดไม่เห็นไม่เห็น
หอมคัก หอมคักหอมแน่วะ นี่เบิ่งเอาเบิ่งเอา
นี่ลาบเสือครับลาบเสือ
ผมบ่คันบ่ผมใส่บีเข้าไปอีก
โอ้แซ่บเด้ครับเป็นตาแซ่บนี่ โอ้พอดีพอดีพองามเนาะ โอ้หอมว่ะหอมคักหอมแน่เอา ถูกใจหลาย อันแดดเดียวแล้วพ่อเนาะอาเบ้เนาะนี่เนาะนี่ครับโอ้ยเป็นตากินดีเด้
บ่ บัดนี้ทิมไว้สัก10 นาทียังต่ำ
อืม
ตากเลยครับ นี่มันเข้าแล้ว
แดดเดียว แดดเดียวพ่อเนาะ
คันมันพอดีนี่เนื้อมันสิแข็งมันสิบ่มีน้ำมันนี่
อืม อื
มันสิแข็งเลย
ม คำมันเข้าเนื้อแล้วเนาะนี่เนาะ
มันแข็ง
มันบ่มีน้ำแล้วเขาเนื้อ
น้ำเขาเนื้อแล้วมันก็เนื้อแล้วนะ
ต้องใช้กระเทียมเข้าไปนี่บีบคั่นเขาด้วยดิน
อืม
เอาแล้ว
อันนี้ผู้การเด้อครับผู้การผู้การ อืม
ใส่รสซะหน่อย ใส่รสขี้บัว
เอ
เสียบ่
นี่เอาโอเคทิมไว้บัดนี้
อแซ่บๆครับนัวๆครับ
เป๊ะ
กินอะไรกินกันไปเลย
โอ้หอมครับ
คันอาเบ้เรามาเปิดร้านอยู่อั่นบ้านบูเนาะ
นี่ นี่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 
เราสิบ่มีเวลาเล่นเถอะ บ่มีเวลาเซาเมียเลยเฮ็ดแซ่บเฮ็ดนัวคักอีหลีเราสุดยอดเด้อาเบ นี่ครับ อากาศก็กำลังดีกำลังดี
เม่นสิแซ่บปานใดคันขาดตัวนี้ขาดสร้าง
ผมก็เสียบ
กินแต่งัวบ่ได้ต้องกินสร้างน้ำ
<laughs> โอ
เออ
กินส้องอย่างร่วมกัน
ย โฆษณาให้เพิ่นพร้อมตอนนี้เนาะ <laughs> เออ
มันยังสิแซ่บ
จะไปทางโฆษณาวัน
นี่นะเอ้ยคักเนาะเพิ่นน่ะมีความสุขหลาย
เขาบ่ให้ลงนี่คันมีสร้าง
อืม
ต้องตัดออก
เอาไปลงนะ
อืม
ผมแม่นเขาหากินอีกพันก็แล้วเบี้ยนี่ นี่หากินอีกพันก็ได้
นี่แหละมากไว้
นี่ครับ เดี๋ยวเพิ่นสิไป
เดี๋ยวไม่ตาก
จักข้าวหนึ่งเนาะจักหาที่มันก็สิไปตากแล้ว
10 นาที
ผมแม่น
เออ
ก็ดี
เขาหากินนี่ก็ได้ตัวเนี่ย
มัก ไว้ประมาณจัก10นาทีครับเดี๋ยวเราก็สิไปตากแดด
หลายคน
ได้เหรอ
นะครับแดดเดียวพอครับนี่พอดีเลยคันสองแดดมันสิแห้งไป
นี่มันเป็นเนื้อเสือติดมันนี่เอาไว้ทา
เนี่ยเอา
ขัวคุกคิก
เสือติดมันอืม
ขวามาสวด
ขัวคุกคิก
ขวาบ่ได้เตียวชวด
ไปอู
เส้นมันกิน
นะเนาะ
แล้วก็
อยู่แล้ว
เออ
ซอยหอมหอมหอมเดี๋ยว
กินนี่เลยเนี่ย
มื้อแรงคลิปหน้าคลิปหน้ามื้อแรง
คลิปหน้าคลิปหน้าเอาคลิปนี้
หรือมื้อเช้าคลิปหน้า ตัวนี้เลย
เอายักษ์สวยนะท่านมา
เป็นแนวแซ่บ
แม่มึงเจ้าลืมมันเลือดใส่ให้เจ้าขัวแล้ว
กินนี่ กินเหนียว
นี่ครับวิถีชาวบ้านเนาะ
คนนะ
มา
มาใส่เลือดดูเสีย
ตากเขาเดี๋ยวเขาเล่า
อันนี้เอาแม่ พอ
เอาไปแม่รับดิแม่
ลุงไงผม
เดี๋ยวไป
เอี่ยกลาง
เจ๊แล้วกินข้าวเหนียวข้าวเหนียวเหรอ
เรียกเขา
เอี่ยกลาง
ร้อยใส่เมื่อกี้นี่
มากินข้าวแล้วค่ะ
ทุกอย่างมีทุกอย่างมีแจว
เอาไอ้นี่ละเมื่อไหร่พอเนี่ย
ลาบสุก แกงเปื้อ คุณ
เขาใช้กล้องเดินท่าน
สามคนนะคะ
นี่ก่อน
นี่ใช่เหรอ
ถุงดำดำ
อันนี้ยังเกาะ
ข่อยบ่ทันเอามาให้เพียร
ว่านตำบักทั่ว เรื่องวันนี้หิว
กิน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 
เอาซ้ำนี่ละ